สวัสดีค่ะ พบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่างค่ะ วันนี้พิมอยู่ที่กรุงเนปิดอว์เมืองหลวงของ Myanmar ค่ะ เพื่อมาเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum on East Asia ประจำปี 2013 ซึ่งปีนี้นะคะก็มีนักธุรกิจไทยรวมถึงนักธุรกิจจากต่างชาติ แล้วก็ตัวแทนจากรัฐบาลของประเทศต่างๆ เดินทางมาเข้าร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งค่ะ คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ที่ Myanmar เริ่มเปิดประเทศ นักลงทุนรวมถึงนักธุรกิจจากทั่วโลก ต่างก็เข้ามาลงทุนใน Myanmar กันมากมายเลยล่ะค่ะ และหนึ่งในนั้นก็รวมถึงนักลงทุนจากประเทศไทยด้วย นิติพลบิวตี้เซ็นเตอร์ได้เข้ามาเปิดสาขาในย่างกุ้งแล้วเป็นสาขาแรก วันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่า หลังจากที่นิติพลบิวตี้เซ็นเตอร์เข้ามาเปิดสาขาในย่างกุ้งแล้ว ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
Yeah, that's right. That's right. Baby ride, baby ride, baby let's ride. Feel it inside.
Myanmar กลายเป็นประเทศที่เนื้อหอมที่สุดในอาเซียน นับตั้งแต่ที่เริ่มต้นเปิดประเทศเมื่อ 2 ปีก่อนค่ะ ใครๆก็ต้องการเข้าไปลงทุนใน Myanmar ทั้งธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่ ไม่เว้นแม้กระทั่งธุรกิจเสริมความงามจากประเทศไทย อย่างนิติพลคลินิก ที่หลังจากประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจในไทยไปแล้ว ล่าสุดนิติพลก็เริ่มมองหาลู่ทางใหม่ๆ ในการขยายกิจการไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และนิติพลก็ไม่พลาดโอกาสทองในการเข้าไปลงทุนใน Myanmar เรียกได้ว่าไม่ยอมตกขบวนนักธุรกิจประเภทอื่นๆเลยทีเดียว และนี่ก็คือผลผลิตธุรกิจความงามจากประเทศไทย นิติพลบิวตี้เซ็นเตอร์ สถานเสริมความงามของนิติพลแห่งแรกที่เปิดในนครย่างกุ้ง เมืองหลวงทางเศรษฐกิจของ Myanmar ค่ะ สถานที่ตั้งของนิติพลบิวตี้เซ็นเตอร์นั้นอยู่ไม่ไกลจากเจดีย์ชเวดากอง แหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดใน Myanmar เรียกได้ว่าเดินไปอีกแค่เพียงหัวมุมถนนก็จะเจอกับชเวดากองแล้ว ย่านดังกล่าวเป็นย่านทำเลทองที่มีค่าเช่าสูงมากเมื่อเทียบกับย่านอื่นๆ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเศรษฐกิจและที่พักอาศัยราคาแพง ดังนั้นผู้ที่จะมาใช้บริการจึงเป็นผู้ที่มีฐานะหรือชนชั้นกลางขึ้นไป ซึ่งถือเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของนิติพลบิวตี้เซ็นเตอร์ในย่างกุ้งเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากที่เปิดดำเนินการในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กระแสตอบรับและผู้ที่มาใช้บริการก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าค่าบริการจะค่อนข้างสูงในสายตาของชาวพม่าทั่วๆไป แต่ความคุ้มค่าที่ได้รับลูกค้าชาวพม่าบอกว่าเท่าไหร่ก็ยอมจ่ายค่ะ
วันนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษจากผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์บริการของนิติพลคลินิก คุณอาทิตย์ศรียาวงศ์ที่ได้เล่าให้เราฟังว่า ตอนนี้จำนวนผู้ใช้บริการได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการบอกเล่าแบบปากต่อปากค่ะ
เราได้รับการตอบรับที่ดีคือลูกค้ามาใช้บริการแล้วบอกต่อนะครับตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ลูกค้าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มบนคือมารับบริการในครั้งแรกมีความประทับใจแล้วก็สามารถ ดูแลเขาดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีการบอกต่อลูกค้าที่เราได้กลับมาคือลูกค้าที่มาครั้งแรกแล้วกลับมาครั้งที่2แล้วหลังจากนั้นเป็นลูกค้าใหม่ที่มีการบอกต่อนะครับแล้วก็เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทางด้านสื่อทั้งสื่อสิ่งพิมพ์สื่อโฆษณาและก็สื่อโปสเตอร์ต่างๆนะครับที่มีการนำเสนอลูกค้าในแคมเปญต่างๆทั้งโปรโมชั่นทั้งในส่วนของการดูแลตัวเองนะครับ
นอกจากนี้คุณอาทิตย์ยังฝากมาบอกว่าการลงทุนใน Myanmar นั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมาย โดยเฉพาะเรื่องภาษาที่ถือเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุด เพราะคนพม่าไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ส่วนเรื่องอื่นๆเรียกได้ว่านักลงทุนไทยไม่น่าจะกังวลอะไร เพราะปรับตัวกันได้อยู่แล้วค่ะ
การที่จะลงทุนในพม่า1ต้องศึกษาความเสี่ยงก่อน2ศึกษาวัฒนธรรมนะครับ3ศึกษาความเป็นอยู่ของคนพม่าเองนะครับการความเป็นอยู่แล้วก็วัฒนธรรมจะแตกต่างจากคนไทยนะครับความคิดความเชื่อต่างๆแตกต่างจากคนไทยยิ่งเป็นธุรกิจประเภทความงามแล้วเราต้องดู ความต้องการของคนในพื้นที่นั้นๆเป็นสำคัญ
ปัจจุบันนิติพลบิวตี้เซ็นเตอร์มีพนักงานในร้านทั้งหมดเป็นชาวพม่าค่ะ ซึ่งในช่วงแรกของการเปิดกิจการแบบนี้ ก็จะมีพนักงานจากไทยมาคอยดูแลเป็นเทรนเนอร์ให้ ซึ่งหากผ่านพ้นช่วงเวลาดังกล่าวไปแล้ว ก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานชาวพม่าอย่างเต็มตัว ส่วนคุณหมอก็มีทั้งชาวไทยและชาวพม่า โดยคุณหมอชาวไทยจะแวะเวียนไปดูแลและให้คำแนะนำกับลูกค้าอยู่บ่อยๆ ส่วนคุณหมอที่ประจำสาขาก็จะเป็นคุณหมอชาวพม่าเท่านั้นค่ะ ความสำเร็จที่นิติพลคลินิกได้รับในตอนนี้ทำให้ทางผู้บริหารเตรียมการที่จะเปิดอีกหนึ่งสาขาในนครย่างกุ้ง ซึ่งจะเป็นสาขาที่เจาะกลุ่มชนชั้นกลาง และกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น นอกจากนี้ทางนิติพลก็ยังเตรียมเปิดสาขาในประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆ อย่างลาว มาเลเซีย แล้วก็เวียดนามอีกด้วยค่ะ
นิติพลตอนนี้มีขยายสาขานะครับทั้งในสาขาที่ในประเทศไทยเองนะครับส่วนหนึ่งก็ยังมีการขยายสาขาเพิ่มเติมประเทศเพื่อนบ้าน ลาวเวียงจันทร์นะครับพม่ามาเลเซียเวียดนามตรงนี้มีการขยายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในพม่าเองเราก็จะมีการขยายสาขานะครับเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดี
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จของธุรกิจไทยใน Myanmar ที่คนไทยไม่ค่อยรู้มากนัก ซึ่งในตอนท้ายของการพูดคุยกันนั้น คุณอาทิตย์บอกว่าคนพม่าเขาได้ตัวแบบความสวยความงามมาจากคนไทย เรียกได้ว่ากระแสความงามแบบไทยค่อนข้างได้รับความนิยมเป็นพิเศษใน Myanmar นอกจากนี้อีกกระแสหนึ่งที่กำลังมาแรงไม่แพ้กัน นั่นก็คือกระแสความงามตามแบบฉบับเกาหลี ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งใน Myanmar ดินแดนสนธยาในอดีต ที่กลายเป็นที่หมายใหม่ของนักท่องเที่ยว และนักลงทุนจากทั่วโลกในปัจจุบันค่ะ
มูลนิธิไทยคมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
จะเห็นได้ว่าถนนในกรุงเนปิดอว์นั้นเป็นถนนที่สายใหญ่แล้วก็มีหลายเลนมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนการเดินทางที่นี่นั้น คนที่นี่เขาจะใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือไม่ก็รถจักรยานยนต์เป็นหลัก ซึ่งถ้าใครที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวหรือว่ารถจักรยานยนต์นั้น ก็ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรค่ะ เพราะอาจจะต้องใช้บริการของแท็กซี่แทน แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ เมืองหลวงเก่าของ Myanmar อย่างย่างกุ้ง กลับมีแต่รถยนต์ค่ะ ไม่มีรถจักรยานยนต์แม้แต่เพียงคันเดียวทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราจะไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
หากใครที่เคยเดินทางไปย่างกุ้งคงจะสังเกตเห็นว่าในตัวเมืองย่างกุ้งนั้นแทบจะไม่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่เลยค่ะ จะมีก็เพียงแค่รถยนต์ส่วนตัว รถโดยสารประจำทาง รถจักรยาน แล้วก็รถแท็กซี่เท่านั้น ไม่เหมือนกับเมืองหลวงแห่งอื่นๆของอาเซียน เช่นกรุงเทพหรือฮานอย ที่จะพบเห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ทั่วไป เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น วันนี้เราไปหาคำตอบมาให้ค่ะ การที่รัฐบาล Myanmar สั่งห้ามไม่ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งในใจกลางเมืองย่างกุ้ง หรือบริเวณอื่นๆที่รัฐกำหนดเอาไว้นั้น ส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ และการจราจรที่ติดขัดนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้น เป็นเพราะคนขี่มอเตอร์ไซค์ในอดีต มักแสดงท่าทางที่ไม่เป็นมิตร รวมถึงการข่มขู่ทหารที่ประจำอยู่ตามถนนต่างๆ บ้างก็ใช้มือเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงท่าทางนั้นๆออกมา สร้างความไม่พอใจให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก บางคนก็บอกว่าในช่วงที่ Myanmar ถูกปกครองด้วยรัฐบาลเผด็จการทหารนั้น มีคนใช้มอเตอร์ไซค์จำนวนมาก เป็นเครื่องมือในการแจกจ่ายใบปลิว เรียกร้องประชาธิปไตย หรือส่งข่าวสารของกลุ่มที่เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยไปตามบ้านเรือนต่างๆ ทำให้ทหารควบคุมได้ยาก แล้วก็เหตุผลสุดท้ายที่เป็นข่าว gossip มาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือเรื่องที่ว่าลูกของนายพลท่านหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทำให้นายพลคนนั้นเร่งผลักดันกฎข้อบังคับ เรื่องการห้ามใช้มอเตอร์ไซค์โดยทันที แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ผ่านมากว่า 10 ปีแล้วกฎดังกล่าวก็ยังคงบังคับใช้มาจนถึงตอนนี้ค่ะ แม้ว่าจะไม่มีรัฐบาลเผด็จการทหารแล้วก็ตามโดยล่าสุดผู้ใช้มอเตอร์ไซค์จำนวนหนึ่งเริ่มออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐผ่อนปรนมาตรการนี้ และอนุญาตให้ใช้มอเตอร์ไซค์ในตัวเมืองย่างกุ้งได้ เนื่องจากตอนนี้พวกเขาประสบความยากลำบากในการเดินทาง เพราะว่ารถประจำทางต่างก็อัดแน่นไปด้วยผู้โดยสารในชั่วโมงเร่งด่วน แล้วก็ยังไม่ตรงต่อเวลาอีกด้วย อีกทั้งยังต้องประสบกับปัญหารถติดอย่างหนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานด้านการดูแลถนนและสะพานสังกัดคณะกรรมการพัฒนาเมืองย่างกุ้งเปิดเผยว่า ทางการยังไม่มีแผนที่จะยกเลิกกฎดังกล่าว เพราะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ก่อให้เกิดอันตราย ต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆอย่างไร โดยทุกวันนี้มีชาวพม่าเสียชีวิตโดยเฉลี่ยวันละ2ราย จากอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่จะเพิ่มความเสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามค่ะหากใครที่พอจะผ่านหูผ่านตา พอจะมองเห็นมอเตอร์ไซค์กันอยู่บ้างในย่างกุ้ง ขอบอกเลยนะคะว่ารถมอเตอร์ไซค์ดังกล่าว เป็นของเจ้าหน้าที่รัฐที่จะได้รับสิทธิพิเศษ ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ในย่างกุ้ง โดยส่วนใหญ่จะเป็นตำรวจทหาร รวมถึงบุรุษไปรษณีย์และก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่ต้องอาศัยความรวดเร็วและความคล่องตัว ในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆแต่มีข้อแม้นะคะว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นๆ ต้องสวมหมวกกันน็อกและห้ามมีคนซ้อนท้าย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ประชาชนค่ะ นอกจากนี้บางเขตของนครย่างกุ้งก็จะอนุญาตให้ใช้มอเตอร์ไซค์ได้ด้วยค่ะ แต่ส่วนใหญ่เป็นเขตที่อยู่ชานเมืองที่มีการจราจรไม่พลุกพล่านมากนัก ซึ่งถ้าใครที่เผลอทะเลอะทะล่าขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในเขตที่ห้ามใช้มอเตอร์ไซค์แล้วล่ะก็จะถูกปรับเป็นเงินกว่า 20,000 จาร์ดหรือราว 640 บาทและถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยแล้ว อาจจะถูกปรับเพิ่มอีก 10,000 จาร์ดหรือราว 320 บาท อีกทั้งคนที่เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ในย่างกุ้ง จะต้องไปลงทะเบียนกับตำรวจ เพื่อให้มีหลักฐานการครอบครองรถ ค่าธรรมเนียมในการดำเนินการนั้นอยู่ที่ 50,000 จาร์ดหรือราว 1,600 บาท ซึ่งหากฝ่าฝืนไม่ยอมเอารถไปลงทะเบียน ก็จะถูกปรับเป็นเงิน 50,000 จาร์ดเช่นเดียวกันค่ะ ด้วยกฎระเบียบที่เข้มงวดขนาดนี้ทำให้ใครหลายคนที่ต้องการใช้มอเตอร์ไซค์ในย่างกุ้ง อาจจะรู้สึกท้อแท้อยู่บ้าง แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลท้องถิ่นของนครย่างกุ้งกลับบอกว่าจำนวนผู้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในย่างกุ้งนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสอดคล้องกับปริมาณการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่าในอนาคต Myanmar อาจเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์เหมือนกับเมืองใหญ่อื่นๆก็เป็นได้ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นที่สุดของชาวพม่าก็คือเครื่องแต่งกายประจำชาติค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานกี่ปี หรือไม่ว่าพวกเขาจะเดินทางไปที่ไหนทำอะไร พวกเขาก็จะแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายประจำชาติ วันนี้เราจะมาสำรวจแฟชั่นเครื่องแต่งกายประจำชาติของชาวพม่ากันค่ะ
ไม่ว่าแฟชั่นบนโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน หรือจะล้ำหน้าเพียงใด แต่ที่ Myanmar กลับไม่ได้สะทกสะท้านแม้แต่น้อยค่ะ เพราะชาวพม่าทุกคนยังคงแต่งกายด้วยชุดประจำชาติ ที่เรามักจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ซึ่งไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ผู้หญิงหรือผู้ชาย มีฐานะร่ำรวยหรือเป็นคนรากหญ้า ทุกคนจะสวมชุดในลักษณะคล้ายๆกันหมด คงความเป็นเอกลักษณ์ของ Myanmar เอาไว้อย่างเหนียวแน่น โดยชาวพม่าทั้งหญิงและชายนิยมนุ่งสโรงที่เรียกกันว่าลองยี ซึ่งมีทั้งผ้าฝ้ายและผ้าไหมที่มีสีสด ของผู้หญิงจะมีลวดลายต่างๆ กระจายทั่วผืนผ้า ขึ้นอยู่กับแหล่งผลิตของแต่ละท้องถิ่น โดยผ้าที่ทอมาจากเมืองอมรปุระจะเป็นลวดลายดอกไม้ซะเป็นส่วนใหญ่ โดยชาวพม่าจะไม่นิยมใช้เข็มขัดสวมทับผ้าสโรงเท่าไหร่นักค่ะ ส่วนเสื้อของผู้หญิงนั้นจะเป็นเสื้อตัวสั้นคอกลม แขนกระบอกยาวจรดข้อมือ บางครั้งเป็นแขนสั้นเลยไหล่ลงมาเล็กน้อย และท่อนล่างสุดที่ทุกคนสวมเหมือนเหมือนกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งนายเต็งเส่งประธานาธิบดีของ Myanmar ก็คือรองเท้าแตะค่ะ โดยของผู้หญิงอาจจะมีลวดลายเพิ่มขึ้นมาหน่อย หรือเป็นส้นสูงตามแต่งงานที่จะไปเข้าร่วม สำหรับผู้ชายจะนุ่งสรงเช่นเดียวกับผู้หญิงแต่สีไม่ฉูดฉาด เป็นลายตารางหรือเป็นลายทางยาว โดยทั่วไปใส่เสื้อขาว เมื่อมีพิธีจะสวมเสื้อคล้ายเสื้อจีนแขนยาวถึงข้อมือ เรียกว่ากุยตัง แต่ถ้าเป็นเสื้อผู้ชายสั้นๆ ติดดุมถักแบบจีนป้ายมาข้างๆ แบบนี้เรียกว่ากุยเฮงค่ะ ซึ่งนับตั้งแต่ที่ Myanmar เริ่มเปิดประเทศและมีความเจริญจากโลกตะวันตกหลั่งไหลเข้าไปสู่ชุมชนต่างๆใน Myanmar ประกอบกับเริ่มมีเสื้อผ้าแบบสากลที่มีทั้งลวดลายและรูปแบบต่างๆ ให้เลือกมากมายตามตลาดและห้างสรรพสินค้า แต่ชาวพม่าก็ยังคงรักเดียวใจเดียว และนิยมการแต่งกายด้วยชุดประจำชาติเสมอ ซึ่งสิ่งที่ต่างออกไปก็คือ พวกเขาได้นำความทันสมัยเหล่านั้นมาประดับตกแต่ง หรือดัดแปลงให้เข้ากับชุดประจำชาติที่สวมใส่กันอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะในกลุ่มหญิงสาวที่รักสวยรักงาม เช่นผู้ประกาศสาวสองคนนี้ที่ได้เล่าให้เราฟังถึงเรื่องการประดับตกแต่งชุดประจำชาติของเธอตามแบบสมัยใหม่ค่ะ
Oh, how to choose? In our country, Bogyoke Market, Bogyoke Aung San Market is very famous for our Myanmar handicraft and souvenir and Myanmar traditional costumes. This times, like these accessories are very popular. So we fashion our costume with such kind of accessories to be more bright and to be more fashionable. Yes. And yes, you can go, if you want to buy such kind of traditional costume, you can go to Bogyoke Market in Yangon, and you can choose a lot of variety of colors and variety of things, variety of pattern like the zigzag pattern. This is Myanmar style, and that one is for our ethnic group. In our country, we have 14 major races like Myanmar, Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mon, Myanmar, and Rakhine, Shan. This is Shan traditional costume, and she is Shan, and she wear it.
ไม่ใช่แค่เพียงการประดับตกแต่งเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้การออกแบบลวดลายบนสรงก็เป็นอีกหนึ่งกระแสความนิยม ที่หญิงสาวในพม่าต้องอัปเดตเทรนด์ให้ทัน เนื่องจากจะมีลายใหม่ๆผลิตออกมาอยู่เสมอ นอกจากนี้พวกเธอยังนำสรงไป mix and match ให้เข้ากับเสื้อแขนกุดลายน่ารักน่ารักทั้งหลายอีกด้วย เรียกได้ว่าชมเพลิน สวยทั้งคนสวยทั้งชุดเลยล่ะค่ะ
สิ่งที่เราเห็นได้ทั่วไปในกรุงเนปิดอว์แห่งนี้ก็คือบ้านเรือนหรืออาคารที่กำลังก่อสร้างอย่างนี้แหละค่ะ ซึ่งแต่ละหลังแต่ละอาคารนั้นก็มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะไปสำรวจกันค่ะว่าบ้านเรือนหรือว่าโรงแรมรวมถึงอาคารสำนักงานอื่นๆในเนปิดอว์นั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
เมืองหลวงแห่งใหม่ของ Myanmar อย่างกรุงเนปิดอร์เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างที่น่าสนใจมากมายค่ะ เนื่องจากเมืองแห่งนี้เพิ่งเริ่มการก่อสร้างอย่างจริงจังเมื่อปี 2545 ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายข้าราชการและประชาชนมาประจำยังหน่วยงานต่างๆภายในเมืองในปีถัดมา ดังนั้นเนปิดอร์จึงเป็นเมืองหลวงที่ใหม่มากๆ ที่จนถึงปัจจุบันนี้การก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จ ซึ่งหากมองด้วยตาเปล่าแล้วหลายคนคงงงว่าสิ่งปลูกสร้างมากมายขนาดนี้สร้างขึ้นมาให้ใครอยู่กันแน่ เพราะว่าประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้เมื่อเทียบกับพื้นที่อันรกร้างกว้างไกลแล้ว ถือว่าน้อยมากๆเลยล่ะค่ะ โดยการออกแบบอาคารโดยทั่วไปในกรุงเนปิดอร์นั้นส่วนใหญ่เน้นความทันสมัย บ้านเรือนของข้าราชการจะมีลักษณะคล้ายกับคอนโด ความสูงประมาณ 4-5 ชั้น ซึ่งใครสังกัดกระทรวงไหน สังเกตได้จากสีของหลังคาค่ะ และถ้าเป็นข้าราชการระดับสูงหรือเจ้าของธุรกิจก็จะพักอาศัยอยู่ในบ้านเดี่ยว ที่มีรูปทรงเหมือนกับบ้านจัดสรรในเมืองไทย ซึ่งแต่ละหลังนั้นใหญ่โตอลังการมากๆ เรียกได้ว่าพื้นที่มีอยู่เท่าไหร่ ก็สร้างกันจนเต็มพื้นที่เลยล่ะค่ะ ขณะที่อาคารสำนักงานหรือกระทรวงต่างๆ ส่วนใหญ่จะสร้างเป็นอาคารใหญ่ รูปทรงสี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดา ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ใครหลายคนไม่น้อย ก็คือโรงแรมแต่ละแห่งในกรุงเนปิดอร์นี่แหละค่ะ ที่เน้นความสวยงามตามสถาปัตยกรรมของชาวพม่า ซึ่งมองไปก็จะคล้ายคลึงกับวัดวาอารามทางภาคเหนือของบ้านเรา ซึ่งโรงแรมแต่ละแห่งก็ถูกออกแบบมาแตกต่างกันออกไป แต่ที่เหมือนกันซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือหลังคาหน้าจั่วที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิม คล้ายกับวังโบราณและวัดที่สร้างขึ้นมาในอดีตค่ะ ส่วนใครที่เสพติดการช้อปปิ้งหรือเป็นพวกที่ชอบเดินห้างเป็นชีวิตจิตใจ ที่เนปิดอร์เขาก็มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อยู่2แห่ง ซึ่งรูปแบบของห้างดังกล่าวค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียว ซึ่งจากการสังเกตแล้วผู้ที่เป็นลูกค้า ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นสูงที่ค่อนข้างมีฐานะ เพราะสินค้าแต่ละอย่างค่อนข้างแพงพอสมควรเลยค่ะ แต่เมื่อเราเดินทางออกมานอกตัวเมืองเนปิดอร์แล้ว สิ่งปลูกสร้างนั้นเรียกได้ว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว เพราะในย่านชุมชนที่ชาวบ้านอาศัยอยู่จริงๆนั้น มีสภาพไม่ต่างจากชานเมืองย่างกุ้ง หรือพื้นที่ในชนบทแห่งอื่นๆของ Myanmar โดยบ้านเรือนส่วนใหญ่สร้างจากไม้ และในบริเวณที่เป็นตลาดนั้น ที่อยู่อาศัยของประชาชนก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อย โดยมีลักษณะเป็นตึกแถวห้องเล็กๆ ที่เปิดด้านล่างเป็นร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆ ส่วนด้านบนก็จะเอาไว้เก็บของ หรือเป็นที่พักอาศัยซึ่งในตัวเมืองเนปิดอร์นั้นแทบจะไม่เห็นชุมชนในลักษณะนี้เลยค่ะ
หมดเวลาสำหรับ Global Village แล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา 21:30 น.ถึง 22 น.ทาง True Vision ช่อง 75 ทาง Voice TV รวมถึง www.voicetv.co.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ